สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆห้องชมพู่ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของสีและสัญลักษณ์นะคะ เด็กๆคะ เด็กๆรู้จัก สีหลายสีแล้วใช่ไหมคะ สัญลักษณ์ก็คือสิ่งที่เรากำหนดขึ้นมาเพื่อใช้สื่อความหมายของสิ่งต่างๆนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นรูปภาพ เป็น เครื่องหมายหรือว่าสิ่งของสำหรับวันนี้คุณครูก็จะมาพูดเกี่ยวกับสีนะคะ สีกับสัญลักษณ์วันนี้นะคะ อย่างเช่นธงชาติไทย เด็กๆเคยเห็นธงชาติไทยแล้วใช่ไหมคะ รู้จักใช่ไหมคะธงชาติไทยมีกี่สีคะ ธงชาติไทยมี3สี มี5แถบใช่ไหมคะ มีสีอะไรบ้างคะ สีแดง สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงอะไรคะ สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึง พระมหากษัตริย์ไทย อันนี้ก็คือ สีนี้บ่งบอกถึงความหมายสื่อถึงสัญลักษณ์ว่า สีแดงนะเราหมายถึงชาติ นี่นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่ง อันนี้คือสัญญาณไฟจราจร นะคะ เด็กๆคงเคยเห็นตามสี่แยกสามแยกนะคะตามถนน เวลาคุณพ่อคุณแม่ขับรถไป จะมีสัญญาณไฟจราจรใช่ไหมคะ มีทั้งหมดกี่สีคะ3สี สีแดง เวลาเด็กๆเห็นสีแดงเด็กสีแดงหมายถึงอะไรคะ สีแดงคือหยุดใช่ไหมคะ เราต้องหยุดแล้ว แล้วสีเหลืองล่ะคะ สีเหลืองคือชะลอ ชะลอเตรียมหยุดนะคะ ไม่ใช่เตรียมไปนะคะ เตรียมหยุดนะคะ สีเขียว สีเขียวคือไปได้นะคะ อันนี้ก็คือสัญญาณไฟเป็นสีของสัญญาณไฟที่บ่งบอกถึงความหมายนั่นเองนะคะ แล้วเด็กๆลืมกันหรือยังคะ ว่าวันทั้ง7มีสีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะคะ สัปดาห์หนึ่งมีกี่วันคะเด็กๆ มี7วันใช่ไหมคะ เราเริ่มต้นด้วยวันอาทิตย์เลย วันอาทิตย์สีอะไรคะ สีแดง วันจันทร์สีเหลือง วันอังคารสีชมพู 4วันพุธสีเขียว 5วันพฤหัสบดีสีส้ม 6วันศุกร์สีฟ้า และ7วันเสาร์สีม่วงนะคะ อันนี้เด็กๆก็เรียนไปแล้วแต่ครูอ๋อไม่แน่ใจว่าเด็กๆจะลืมหรือยัง เราก็มาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้เด็กๆไปทบทวนชื่อ วันทั้ง7พร้อมกับสีประจำวันนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายคลิปแล้วส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ให้คุณครูและเพื่อนๆได้แชร์การรับชมกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย